แฟนมา 13 คน ยิปซีเล่นเกมถามตอบทำสามีช็อตฟีลไปเลยเมื่อตอบคำถามมีแฟนมาแล้ว 13 คนเอ็นดูสีหน้าของนิโคลัส เป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่หวานต่อเนื่องแบบไม่มีแผ่วเลยจริงๆสำหรับคู่ของยิปซีคีรติกับสามีฝรั่งบาริสเตอร์สุดหล่อนิโคลัสหลังเพิ่งเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศริมทะเลสุดแสนจะโรแมนติกมากๆหลายคนที่ติดตามไลฟ์สไตล์ของเธอผ่านทางอินสตาแกรมก็จะได้เห็นภาพหวานปนเซ็กซี่เซ็กซี่ของยิปซีอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดยิปซีได้เล่นเกมตอบคำถามแบบเร็วๆกับสามีสุดที่รักโดยในคลิปที่ทอคิทโลเชียได้ทั้งคู่กำลังนั่งตอบคำถามกันอยู่โดยเริ่มจาก ส่วนสูงเท่าไหร่ ยิปซี 165 เซนติเมตร นิโคลัส 186 เซนติเมตร ชอบกินอะไร ยิปซี อาหารอิตาเลียนกับอาหารใต้ นิโคลัส อาหารอิตาเลียนระหว่างพิซซ่ากับพาสต้าเลือกพิซซ่า ชอบฟังเพลงอะไรศิลปินคนโปรด ยิปซี ชอบฟังเพลงลอนเดล เร นิโคลัส ชอบฟังเพลงเพื่อชีวิตปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ และมาถึงคำถามที่ทำให้ต่างคนต่างร้องว้าวไปเลยกับคำถามที่ว่าคบแฟนมาแล้วกี่คน นิโคลัส 4 คน ยิปซี 13 คน หัวเราะ งานนี้ทำเอานิโคลัสสามีถึงกับต้องถามซ้ำว่าแฟนจริงๆหรือไม่ใช่แค่สัมผัสนะพร้อมกับบอกว่าเยอะจังซึ่งยิปซีก็ได้บอกว่าแฟนจริงๆไม่ใช่เราก็เลิก สุดท้ายคำถามที่ว่ารักคนถามใหม่นิโคลัสก็ตอบได้อย่างน่ารักและอบอุ่นว่ารักครับต้องบอกว่าเป็นคู่ที่หวานได้อีก